สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีคลิปเกี่ยวกับการเทรดเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ แน่นอนว่าก็ยังคงเอามาจาก Twitter นะฮะ ไปเจอของคุณแมทอะไรเนี่ยแมท คารูโซนะคารูโซนะครับ เขาก็เป็น เขาบอกว่า เขาเป็นนักเทรดที่ record breaking มีมีสถิติที่ทำลายสถิตินะครับ เป็นนักเทรดที่สำเร็จ แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนนะครับ ยู เอส Investing Championship ที่สามารถปั้นพอร์ตโตได้ถึง สามร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการแข่งขัน ยู เอส Investing Championship ก็ ความสมรรถนะเนี่ย สมรรถภาพเนี่ย เท่าเท่ากับพี่มาร์คมินาเวนี่เลยนะครับ อ่าจริงๆทวิตแกก็จะเป็นการโชว์กราฟซะมากกว่านะ ไม่ค่อยมีทวิตที่ พูดถึงในแง่ของ mindset สักเท่าไหร่นัก ก็เพิ่งเจอนี่แหละ ก็เลย เห็นว่าน่าสนใจเลยจึงเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เขาบอกว่านะ แปลเป็นอังกฤษเลยนะเนาะ ถ้าคุณเจอกับการเทรดที่โชคร้าย ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ให้หยุดเรียกมันว่าเป็นโชคร้ายซะ นะฮะ ถ้าคุณพบว่าตัวเองเจอการเทรดที่โชคร้าย ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ เขาบอกว่าให้คุณหยุดเรียกมันว่าโชคร้ายซะ เพราะแท้จริงแล้วนั้น ไม่เกี่ยวกับโชคครับ แต่มันเกี่ยวกับ กลยุทธ์ของคุณนั้นมันไม่ work ฮะ ไม่เกี่ยวกับโชคครับ การที่คุณขาดทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะ ไม่ใช่โชคไม่ดีนะครับ แต่ มันคือ ต้นตอคือ กลยุทธ์การเทรดคุณไม่ work ครับ หรือไม่ก็ mindset คุณน่ะแย่ครับ หรือว่า ตลาดมันไม่ work สำหรับ กลยุทธ์ของคุณก็ได้ครับนะฮะนี่นี่เป็นเหตุสาเหตุหลักนะครับ มันไม่เกี่ยวกับโชคร้ายหรอก คืออะไรครับ หนึ่งคือ กลยุทธ์คุณไม่ work อ่ะ กลยุทธ์คุณใช้ไม่ได้อ่านะฮะ mindset คุณแย่ครับ หรือไม่ก็ตลาดตอนนั้นอ่ะ มันไม่เหมาะสมกับกลยุทธ์คุณครับ ให้มองแบบนี้แทนที่จะเป็นโชคร้ายครับ เพราะว่า ถ้าคุณเอาแต่บ่นว่าคุณโชคร้าย คุณโชคร้ายนั้น คุณจะไม่ได้อะไรเลยครับ คุณจะไม่รู้วิธีการแก้ไข แล้วก็คุณกำลังพึ่งพาสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณนะครับ นึกภาพไหมครับว่า มันคล้ายกับถ้าคุณทำอะไรก็ตามพึ่งพาโชค มันก็คล้ายกับการซื้อหวยครับ การซื้อลอตเตอรี่ครับ คุณซื้อแล้วเนี่ยคุณก็รอ รอเหมือนกับภาวนาให้โชคเข้าข้างคุณ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันอยู่เหนือการควบคุมนะครับ มันโอกาสที่โอ้คนคนเป็นล้านใช่ไหมคนเป็นล้านเนี่ยรอคอยรางวัลเดียวเนี่ยนะ คุณคิดว่าคุณจะได้ล่ะ คุณเป็นใครอ่ะใช่ไหมฮะ คนฉลาดที่แท้จริงนะครับ คนที่สำเร็จเขาจะไม่รอโชคครับ แต่เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในการควบคุมตัวเองครับ การเทรดเช่นกันนะครับ คนที่สำเร็จนั้น เขาจะไม่สนใจโชค พี่มาร์กเองก็บอกกันว่า จริงๆอ่ะความสำเร็จในการเทรดนั้น มันเกี่ยวกับโชคน้อยมากครับ โชคมันเกี่ยวอยู่อยู่นะ แต่ไม่ใช่ว่ามันแบบมี impact ระดับเกินครึ่ง ผมว่าโชคมันมี impact ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่านะประมาณนั่นแหละ ที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามาจากการวางแผนมาจากมันสมองล้วนๆเลยนะ นี่เป็นสิ่งที่เป็น mindset ที่นักเทรดที่สำเร็จก็ทำกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยทวิตของคุณแมตต์คาโรโซนี่ก็ผมว่าให้ไอเดียที่ดีนะสำหรับใครก็ตามที่พบว่าตัวเองขาดทุนรัวๆรัวๆเนี่ยนะ ให้ต้องคิดเลยนะว่าเกิดอะไรขึ้นต้องตั้งคำถามไม่ใช่ว่าเอาแต่โทษว่าโชคโชคไม่ดีฉันดวงไม่ดีฉันทุกอย่างมันแย่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ถ้าคุณเอาแต่คิดอย่างนั้นนะคุณไม่พัฒนาครับคุณไม่เติบโตเลย ต้องกลับมาคิดว่าเอ๊ะตอนนี้กลยุทธ์ฉันมัน work อยู่หรือเปล่าอ่าต้องถามเลยกลยุทธ์นี้ฉัน work หรือเปล่า หรือตลาดตอนนี้มันไม่มันไม่ดีพอหรือตลาดตลาดตลาดตอนนี้มันไม่เหมาะสมสำหรับระบบการเทรดฉันใช่ไหมพยายามหาทางอะไรก็ได้ที่จะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับไม่ใช่ว่าเอาแต่พึ่งพาโชคเดียวมันไม่มันมันเขาเรียกว่า mindset พังครับ mindset แย่ฮะเออไอ้ mindset แย่ก็ก็มีผลเพราะว่าเวลาที่คุณเทรดแพ้ใช่ไหมเทรดแพ้ขาดทุนแล้วคุณก็สู้คุณสู้ในแบบที่คุณใช้อารมณ์อ่ะแต่คุณไม่ได้ใช้ระบบเทรดที่มันถูกต้องคุณไม่รอ setup ที่ถูกต้องนี่ก็เหมือนกันนะก็มีผลต่อต่อการขาดทุนที่ที่ต่อเนื่องกันนะทุกอย่างครับนี่นี่เป็นธรรมชาติของของทุกสิ่งนะคือผลทุกอย่างมันมันต้องเริ่มจากเหตุอะครับถูกไหมปะ อะไรก็ตามมันจะมีผลอย่างเดียวไม่ได้ต้องต้องมีเหตุขึ้นมาก่อนคุณต้อง ย้อนกลับไปว่าเหตุเกิดจากอะไรอ่าใช่ไหมเหตุเกิดจากอะไร ไม่ใช่ว่าบ่นบ่นว่าเอ้ยผลแย่ผลแย่แต่เหตุเกิดจากอะไรเหตุคืออะไรครับ ระบบคุณมันแย่ระบบคุณมันใช้ไม่ได้ตอนนี้ระบบคุณไม่ work ตลาดไม่เหมาะสมสำหรับระบบคุณเออต้องใช้แบบนี้ในการพิจารณาครับ ถ้าคุณพิจารณาแบบนี้ปั๊บคุณจะรู้ว่าฉันควรทำยังไงต่อไปดี ถ้าคุณมีการคิดนะเออตอนเนี้ย ชัดแล้วล่ะระบบฉันไม่ work เว้ย ทำไงต่อครับถ้าคุณรู้ว่าระบบไม่ work คุณจะฝืนสู้ไหม คุณจะสู้ต่อไหมเป็นผมไม่สู้นะผมก็หยุดนะครับหยุดอยู่เฉยๆครับเก็บเงินสดไว้ครับถึงแม้ว่า มันจะมี price alert ติดนะครับ price alert ติดเนี่ยผมก็ไม่กล้าแหย่นะ <laughs> ว่ากลัว คือช่วงเนี้ยคือช่วงช่วงที่ ผลการเทรดมันแย่ๆๆวะเนี่ย แล้วมันมี ถึงแม้ว่าจะมีไอ้ price alert ที่ set up มันใช่มันโผล่มา ก็ต้องยั้งๆเพราะว่า เข้าทีไรโดนทุกทีเนี่ยคุณต้องรู้แล้วว่าเออตอนเนี้ย ตลาดมันมันไม่เหมาะสมสำหรับกลยุทธ์เราเนี่ยต้องอยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆนะการขาดทุนเนี่ย มันเตือนเรานะครับว่า ทุกการขาดทุนครับโดยเฉพาะการขาดทุนที่ต่อเนื่องนะ ตลาดกำลังบอกเราครับว่า ตอนเนี้ย ระบบคุณมีปัญหานะระบบคุณมีปัญหานะ คุณต้องมีการ มีการแบบอถอยหลังหรือว่าเน้นเกมรับให้มัน ให้มันแข็งแรงให้มันรัดกุมกว่าเดิมนะ นี่เป็นสิ่งที่นักนักเทรดสาย swing trade เขาทำกันนะครับอย่างพี่มาร์คเป็นต้นเนี่ยคือว่า ถ้า ผลการเทรดมันแย่ติดต่อกันเนี่ย เขาจะเริ่มถอยครับถอยออกจากตลาด ด้วยการด้วยการ ใช้ คือ ดึงเงินสดมาเก็บในตัวให้มากขึ้นแล้วก็ใช้เงินสดเทรดน้อยลงครับหรือถ้ามันแย่จริงเนี่ยแกถอยนะถ้า ถ้าเราดูทวิตพี่มาร์คช่วงเนี้ยแกไม่เทรดเลยนะตลาดมันมันแย่ตลาดอเมริกามันแย่มากเลย แกก็อยู่เฉยๆครับแกก็ไปทำอะไรก็ตามในสิ่งที่ งานอดิเรกแกครับแค่นั้นเองครับนะฮะ ถ้าถ้าคุณ เอา mindset นี้ไปใช้มันจะทำให้คุณนะครับอย่างน้อยอ่ะ คุณสามารถลด ซีรีส์หรือความต่อเนื่องการขาดทุนได้ครับ ถ้าคุณสามารถลดการขาดทุนต่อเนื่องได้เนี่ยรับรองว่าคุณจะอยู่รอดได้ แล้วก็ถ้า ถ้าจังหวะดีๆมาถึงอ่ะ ถ้าโชคดีคุณมาหรือหรือว่าตลาดมันเหมาะสมกับกลยุทธ์คุณแล้วกลยุทธ์คุณมัน work ในตลาดนั้นอ่ะรับรองว่าการเอาคืนก็จะง่ายขึ้นมาง่ายแบบ เอาคืนง่ายกว่าเดิมครับนะเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ